สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยครับผมอุ้มลี่อภินันท์นะครับ และตอนนี้นะครับผมเราก็กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมนะครับผมรอติดตามกันก็แล้วกันครับผม ไปกันเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมครับผมอุ้มลี่อภินันท์นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึง อ่าที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับผม ตอนนี้เหมารถแดงนะครับผม แต่นี่เฮาหึงหอดเฮาก็สิไปกินข้าวกันพี่น้องหามากินข้าวซะก่อนแล้วจังสิพาพี่น้องเที่ยวกันต่อกันแล้วกันครับ และนี่ก็ถึงสถานที่แรกนะครับผมสถานที่เที่ยวแห่งแรกนะครับผม แวะสุกันพี่น้องแวะก่อนสิขึ้นไปที่พัก นะครับผมอันนี้ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือ วัดดาราภิรมย์นะครับผม ท่านบอกว่าเป็น <coughs> ฉายาของรัชกาลที่ห้านะครับผมซึ่งอัฐิอยู่อีกหม่องนึงบ่ได้อยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวผมพาชมความสวยความงามด้านในของวัดเลยก็แล้วกันครับ
เอาละครับพี่น้องหลังจากที่เฮาได้ไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมบัดที่นี้ก็สิพาพี่น้องขึ้นบนภูบนดอยนะครับผมไปณที่พักกันก็แล้วกันครับพี่น้องครับจวดจวดพี่น้องจวดจวด เบิ่งวิวข้างทางงามๆครับพี่น้องครับผมกับคนหน้าตาหล่อๆนะครับผม แก้ว ซึ่งที่พักที่เฮาสิมาพักมื้อนี้ครับพี่น้อง นั่นก็คือม่อนแจ่มครับผมพี่น้องครับ มาแล้วมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับผมบ้านพักที่เฮาสิมาพักมื้อนี้นะครับผมมีชื่ออยู่ว่าม่อนดูดาวนะครับผมอยู่บนม่อนแจ่มนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆยามแลงครับพี่น้องตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับผมพี่น้องอากาศดีครับ มาเบิ่งส่วนฝั่งนี้ครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นจุดชมวิวนะครับผมพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ถ่ายรูปกันงามๆนะครับผมเบิ่งเมฆเบิ่งหมอกนะครับผมเบิ่ง อ่าภูเขาหลายๆลูกนะครับผมมีวิวงามๆให้ถ่ายรูปกันครับ พุ่นนะผู้สาว มาช่วงนี้ถือว่าบ่ผิดหวังครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิมาเที่ยวมาเบิ่งมาชมนะครับผม อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดองศาครับพี่น้องครับ เออบัดนี้ก็สิพาขึ้นมาเบิ่งด้านบนนะครับผมตรงที่เราพักกันนะครับผมพี่น้อง เบิ่งวิวด้านบนกันนะครับ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง ถือว่า แจ๋วเลยทีเดียวนะครับผม
นะพี่น้อง แก้วบ่แก้วบ่ อากาศกำลังเย็นครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดมากเลยครับผมหมอก เป็นไงครับ นั่งปวดแขวว่าซั่น ถอนแขวมา หน้านี่ <laughs> หน้าบวม
อย่าหาทำ
โอเคพี่น้องคอยติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเนาะนะครับบ๊ายบายจ้า สดชื่น
ว้ายปวดฟัน นี่ไม่แล้วมั้งน่ะ
นี่เลยพระเอกของงานครับผมมื้อนี้นะครับ
ไม่ต้องทำมาก่อนฟัน
นั่นก็คือหมูกระทะครับผมพี่น้อง อาหารราคาหลักร้อยนะครับผม ส่วนวิวนั่นบ่ต้องพูดถึงครับผมราคาหลักล้านอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็บ่มีอิหยังมากมายมาฝากมาต้อนกับพี่กับน้องนะครับผมก็มีแต่บรรยากาศมีวิวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผมพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมส่วนเราสิพาไปไสแหน่นั้นนะครับผมก็ฝากพี่น้องติดตามไว้ก็แล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมอุ้มลี่อภินันท์ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเบิ่งกันนะบรรยากาศยามเช้าเด้อนี่พี่น้องนะครับผมโอ้อ่อนซ้อนหลายนะครับผมสดชื่นตื่นขึ้นมานะครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผมพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปครับผมอุ้มลี่อภินันท์สวัสดีครับ